พี่ครับพี่ครับ ได้สิ โอเค ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับฆาตกร The Legion ลูกรักนักจูทั้งหลายท่านเนาะ ในคลิปนี้เราก็จะมาเล่นเซต perk ใหม่ที่ผมลองมาแล้วคือค่อนข้างที่จะเก่งแถมป่วนเกมได้ดีแบบเอาเรื่องมากๆเลย โดย perk แรกก็จะเป็น perk มาใหม่ของคุณแม่อาร์กติสเนาะ นั่นคือคำสาปลอยแก้กิจกรรมหรือภาษาบ้านๆก็โทเทมหวนนั่นแหละ เมื่อมีใครถอนโทเทมจะแจ้งจุดให้เรารู้ตำแหน่งแบบเห็นเป็นออร่าเลย แล้วก็เหมือนจะเห็นได้ทั่ว map เลยนะ ให้เราสามารถเสกโทเทมที่ถูกถอนไปกลับมาเป็นโทเทมไฟได้เนาะ โดยโทเทมไฟแค่1อันที่เราเสกมาก็คือแบบโหดมากๆแล้วอะคือจะลดความเร็วในการปั่นไฟของเซอร์ลง 30% อะ คือ 30% นี่มันเยอะมากๆเลยนะ แล้วถ้าเราเอามา combo กับ perk ธนาอีก แล้วถ้าเขาเจ็บ4อ่ะก็จะลดอีก 20% อ่ะ รวมกันก็ 50% คือไม่ต้องปั่นกันละโอเค แต่ถ้าเราเสกโทเทมได้ 2 อันก็จะฮิวช้าลง 30% 3 โทเทมก็จะฟื้นตัวตอนล้มช้าลง 30% เนาะ4โทเทมจะเป็นการเปิดประตูช้าลงอีก 30% 5 โทเทมนี่จะกั้นโทเทมทุกอันไม่ให้ถอนเลยอะแต่เอาจริงๆผมว่าเสกได้แค่สัก3โทเทมก็เก่งมากๆแล้วอะเพราะว่ายิ่งยุคนี้เป็นยุคของโทเทมพรอีกอะคือมันน้อยมากที่เราจะเจอเซอร์แบบถอนโทเทมกันอะ <laughs> ก็ตามนั้น โอเค ส่วน perk ที่ 2 กับ 3 ก็จะเป็นถ่วงเกมแล้วมีธนากับเฮกรูนที่มาถ่วงเกมตอนต้นเกม แล้วก็ perk สุดท้ายที่ผมจะเอามา combo กับ perk แรกกันแหละ นั่นคือคำสาปของเล่นของพินเฮดเมื่อเราแขวนพลังชีวิตได้ครั้งแรกอะ perk จำการเสกโทเทมไฟของคนคนนั้นขึ้นมา แล้วเซอร์จะติดสถานะไม่รู้ตัวหรือไม่ได้ยินเสียงหัวใจตราบใดที่โทเทมไฟยังอยู่อะก็คือเหมือนเป็นการบีบให้เซอร์ต้องมาถอนโทเทมนั่นแหละ เพื่อที่เราจะได้ใช้โทเทมหวนของ perk แรกได้แบบเต็มประสิทธิภาพหน่อย โอเค คิดว่าน่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะ ส่วน add-on ก็จะเป็นทำให้เราใช้ skill วิ่งได้นานยิ่งขึ้นทั้ง 2 อันเลย มา เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในเกมดีกว่า เดี๋ยวกูดูโคตรเกลียดโรงเรียนอนุบาลเลย คือถ้าเป็นตัวเดินตีผมว่าค่อนข้างที่อยู่ยากมาก เพราะว่าจุดเล่นจุดบนเลยมันแบบมหาศาลมาก แล้วเราเกิดการแบบโอเคเจอรอย เหมือนจะวิ่งขึ้นบ้านใหญ่ปะโอ้โหโทเทมโคตรห่วยอะเอ๋อยู่นี่ปะหรืออยู่นี่ โอ้โหไม่เจอเลย ไม่รู้อยู่ในตู้ไหมแต่ไว้ก่อนอะขอพักจุกเด็กก่อน คือบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่แบบจุกเด็กโคตรโหดเลย แล้วก็ผมไม่มีกั้นเครื่องเลยผมต้องรีบเดินเกมก่อนนี่ไงสวัสดีคุณมิคลาลิสขอจิ้มก่อนทีหนึ่งโอ้โหอยู่นี่หมดเลย2คนอยู่นี่หมดเลย2หนอมาเราใส่ add-on วิ่งได้ไวแล้วก็ไม่ใช่ไวสิวิ่งได้นานขึ้นมามันก็ทำให้เราแบบจิ้มคนง่ายขึ้นแบบเป็นกองเลยหลอกไฟมาหลอกเพื่ออะไรก็ไม่รู้มาโอเคปล่อยแห่เลยต้องเข้าไม้นะ ไป โอ้โหดูจุดนี้เดี๋ยวไม้ห่างกันแบบ แค่ไม่กี่เมตรเองอะ ข้างหน้าก็มีไม้อีกโอ้โหโคตรเยอะเลย เอ้ากดไตยากเพื่ออะไร โอเค โทเทมไฟแรกกำลังจะมาถ้าไม่มีใครว้ามาล้มไม้นะตอนนี้ฮานาขั้น3อะ ปั่นไฟช้าลงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเหมือนจะแค่15นะถ้าเกิดเราได้เสกโทเทมพอเมื่อไหร่บอกเลยว่าปั่นไฟเอ้ยโอ้โหมีคน เสกโทเทมบอด คือมันเป็น perk แค่ทาง ไอ้นี่นะ perk อันเนี้ยได้ 100% เลยคือมันไม่ต้องถอนอ่ะ ก็แค่เสกโทเทมพรขึ้นมา ก็จบเลย ไงเพื่อนบัดดี เขาจุกเด็กกันแบบอร่อยเลย มันไม่อยู่ไหมแต่น่าเป็นจุกเด็ก หน้าตาไกลอยู่ถ้าคนนี้มีตายาเขารอดนะ ไม่มีโอเค เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้เครื่องไกลๆนี่เอง เพื่อนตินอ่ะ ว่าดิโหเครื่องนี้ใกล้ติดแล้วด้วย ต้องรีบไปคุมก่อน แต่เขาติดธนาอยู่นะ เดี๋ยว โอ้โหปั่นไฟโคตรไวนี่ขนาดธนาขั้น3เนี่ย ปั่นติดแล้วตัวไปไหนอ๋ออยู่นี่หลอกไฟมา อยู่นี่เลยนี่ไงออกมาละ มาเพื่อน ขอจิ้มหน่อยนี่ หลอกเฮ้ยโคตรเซียนคนเนี้ย โอเคตอนนี้โทเทมไฟมี3อันแล้วนะ ผมก็ยังไม่เห็นใครถอนเลย ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวน่ามีรอยเลือด มีรอยเลือด2กอง หลอกมาทางนี้โอ้โหตรงนี้โดนกัน โอ้โห ตัวนี้จุกเด็กปะเนี่ยเสียไม่ใช่อะ หลอกมาทางนี้ อุ้ยเดี๋ยว มีคนอยู่นี่แต่เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ ออกไปแล้วปะ เหมือนจะออกไปแล้ว ได้ไงเรียบร้อยมีคน ถอนโทเทมไฟมาเราไปเสกเลย เดี๋ยวถ้าไปโดนอะไรตรงนั้นน่ะ โอเคโอ้โหเป็นเฮกรูนด้วยนะโคตรเซ็งอ่ะ perk ติดใจแล้วไม่รู้ตัวไม่ไปถอนกันไปถอนโดน โทเทมไฟผม โอเคตามนั้น โทเทมไฟอันแรกมา ตอนนี้ก็ปั่นไฟช้าลง 35% เอาดีมาปั่นไฟโคตรอืดอ่ะ มีคนอยู่ข้างบนนี่นะ ปะ ได้ยินเสียงตะกิดเครื่องอยู่ นี่ไงจริงด้วยอ่ะไม่ได้ยินเสียงหัวใจผม <laughs> โอเค คนนี้ยังติดเปิดของเล่นผมอยู่เลย เสียงจะแบบเงียบยิบ หลอกไฟมา ตีโคตรมั่วเลยละ หลอกอีกรอบนึง moonwalk กลับมา ยังไงโดนไฟอีกอันนึง หันหน้าออกมาเลย จริงๆผมควรไป เสกโทเทมก่อนนะเอาหว่าคนนี้ยังฝืนวนอยู่ หนีเรียบร้อย <laughs> โคตรเหนื่อยอะ ตีนี้ก็เหมือนจะบนเป็นกันทุกคนแหละหลอกไฟแทบไม่ได้อะ เดี๋ยวเราไป เสกโทเทมพรไม่ใช่โทเทมพรเดี๋ยวเรียกว่าโทเทมหวน โทเทมหวนอันที่2เนาะ ขั้นที่2นี่เหมือนจะฮิวช้าลง 30% ป่ะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยอีกไงโอ้ยกระตุกอะไรเนี่ย เอาหามีคนมาช่วย อย่างไวอะ โอเคหมาผมจะจิ้มให้หมดเลย ไหน เควนตินคือที่สุดรอ นี่72ว่ะคนนี้โคตรเท่โรงเรียนจีน มา เราวิ่งไวมากวะเดี๋ยวนะทำไมคนข้างหน้ามันไม่แจ้งออร่าเนี่ย หรือว่ามันเจ็บอยู่ไม่แจ้งอ๋อมันเป็น perk ของเล่น มันเลยไม่แจ้งเตือน เดี๋ยวใครอยู่นี่เนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อโดดออกไปแล้ว <laughs> ทำไมวิ่งไวอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ แปลกๆละ หรือผมคิดไปเอง ไม่ได้คิดไปเองหรอก จิ้มไปเลยไม่ทันละ ผมขอกระทืบ โทเทมพรก่อนนะ ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหามากเลย เอาวิ่งกลับมาทำไม มาดิเพื่อนตอนนี้ติดธนากัน4คนอ่ะปั่นไฟช้าลงเท่าไหร่เนี่ย 45% ไม่ใช่ดิ 60% เลยเนี่ย โอ้โหเอาดิไม่ต้องปั่นกันแล้วมั้ง ปั่นไม่ออกอ่ะ 60% เนี่ย <laughs> ปั่นไปกับพิชาติอ่ะ ลงไม้ไหม เอาว้าโดดเลย ใครเขาวนกันหลอกไฟมาทางนี้เอ๊ะนี่หลงไฟเหรอ <laughs> โอเค โอ้โหตอนนี้แบบเจ็บสี่หมีเกี๊ยวแล้วผมก็ได้ใช้ โทเทมหวนด้วยโคตรโหด แล้วก็ perk ของเล่นผม เฮ้ยนี่ไง perk ข้างล่างอันนึง โอเคตอนนี้ perk stack ที่3ผมกำลังจะมานะเพราะว่ามีคนเดี๋ยวเจอคน ป่ะผมควรไปไล่ไหมหรือไปเสกโทเทมก่อนเสกโทเทมก่อนก็ได้ถ้าผมจำไม่ผิด stack ที่3นี่เหมือนจะฟื้นตัวช้าลง 30% ป่ะ เอาจริง <laughs> ไม่รู้ดิ คือฟื้นตัวช้านี่ผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ขอเสก โทเทมหมดอีกอันหนึ่งโอเค stack ที่3มาแล้ว ผมจะมีโอกาสได้ใช้ไหมเอาจริงไม่ควรพังแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเปิดจุกเด็กให้เซอร์ เดี๋ยวนี่ไงมาอันที่4อันที่4ถ้าผมจำผิดคือโอ้โหโทเทมมันนั้นไปละ กลับมาอันที่3เหมือนเดิมก็ตามนั้นเนาะ โอเค กลับมาเหลือ3อันเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าผมจำผิดอันที่3นี่เหมือนจะเปิดประตูช้าลงโอ้โหเครื่องที่2เพิ่งติดอะดูเดี๋ยวดูความปั่นช้าของเขาดิปั่นไม่ออกอะ ที่ผมเดินเกมแบบเนิบๆมากเลยเนี่ย ปั่นกันแทบไม่ได้อะออกไปไหนวะเครื่องนี้เพิ่งติดด้วยเนี่ย มีคนแกะแต่อยาก <laughs> ผมไม่ยอมหรอกเพื่อนโอเคคนนี้เหมือนจะเฟส2นะ เดี๋ยวใช่เฟสแรกด้วย โอ้โหแยกปั่นกัน โอเค ผมถือว่าปั่นไฟกันก็ค่อนข้างช้านะ เอาดีว่าปั่นไฟกันไม่ออกใช่ไหมเอ้ยนี่ไงเจร้อย ใครเนี่ย ออกกันไหนวะมันจะออกมาทางนี้นะ โอ้โหวิ่งสวนไปเฉยเลยข้างล่างบ้านใต้ดินเนี่ยเป็นโทเทมพรนะ ก็ช่างมันนะขี้เกียจไปกระทืบแล้วไปคุมโซนก่อน นายต้องไปช่วยแบบมันๆ วิ่งไปเลย เฮ้ยเอ่ย คนนี้เจ็บอยู่ด้วย มาดิเพื่อนจะวนจุดเด็กกับผมเหรอ เอ้ยเอาว่ะคนนี้เซียนจัด ยอมเข้าตู้เพื่อหลบ skill ผมเพื่ออะไร มันก็นั่นอยู่ดีป่ะวันนี้ เอ้ยถึงจะว่าควักไม้ก่อน โอ้โห ไม่เคยจะตีได้ก่อน คือนานๆแบบจะทำได้ทีหนึ่ง ไหนเอ่ย เดี๋ยว ขึ้นบน ไปเลยโอเคไม่ยอมล้มไม้เหรอ งกไม้เกินนะเราเนี่ยถอนได้ปะ ไม้เงียบกิ๊บเลย หมาเอ้ยอยู่นี่ตายแล้ว ตายอย่างไว มาดีเพื่อนโอ้ยตอนนี้ธานาไม่ทำงานแล้วเพราะว่าเขาโอ้โหปั่นไฟกันได้อยู่ ปั่นไฟกันได้อยู่เหรอ โคตรเซียน คนนี้เข้าตู้ด้วยอ่ะ ถือว่าเป็นโชคของผมแล้วกันนะ เดี๋ยวเครื่องสุดท้ายจะปั่นได้ไหม ผมว่ามันก็โอเคนะคือเอา perk ไอ้นะคำสาปของเล่นอะมา combo กับ perk โทเทมหวนอะคือมันเหมือนเป็นการ บีบบังคับให้เซอร์เขาต้องถอนโทเทมอะคนนี้ปะไม้เงียบกิ๊บเลย แล้วเครื่องค่อนข้างอยู่ห่างกันด้วยเนี่ย เดี๋ยวเจอรอยวิ่งไปช่วยละ รีบดิ่งไปเลย <laughs> ตอนนี้ผมแทบไม่ค่อยได้คุมเครื่องกันนะคือไล่แบบมันๆมาเลย เพราะว่าเขาปั่นไฟกัน ไม่ค่อยออกกันแหละ ข้างหลังนี่จุดเล่นอย่างเยอะ คนที่พยายาม72ให้ได้อะ อะไรอะอยากหลบให้ได้บ้างกันเถอะ ก็ไล่คนนี้ก่อน คนนี้เหมือนจะยังไม่ตายนะ ข้างหน้าเป็นจุดเล่นมีจุกเด็กมีไม้อะไรพร้อมหมด หลอกไฟมา <laughs> แต่อยากหลบโคตรเซียน ว้า คือเอาตรงนะตอนที่ผมไม่ได้คุมเกมแล้วก็ผมไม่รู้ว่าเครื่องไหนถูกปั่นอยู่อะ โอเคคนนี้เฟส2รู้สึกเหมือนแต่ละคนเหมือนจะใกล้ตายกันแล้วป่ะ regroup อย่างไวอะคือมันมีโทเทมพรอยู่ตรงบ้านใต้ดินอะเขาก็ต้องไป อยู่ตรงนั้นเอ้ยสวัสดีมิเคล่าปั่นไฟไม่ได้ใช่ไหม ปั่นไฟอืดมาก <laughs> มา <laughs> โคตรปั่น คือสนุกมากอะ คือเซิร์ฟแบบเดินเกมอย่างช้าเลย คือเครื่องสุดท้ายนี่คือแบบโคตรนานอะ ผมจะบล็อกหน้าต่างทันปะ ผมรอก่อน โดดไหม นี่เอาว่ะคนนี้ <laughs> มีหลอกโดด คนนี้อย่างเซียน แหม คนนี้ตายยังเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่า ผมเคยแขวนคนนี้ไหมอะ โอเค นี่ไง เฟส2โอเค ตอนนี้ของจริงแล้ว คือทุกคนในนี้เหมือนจะใกล้ตายหมดละ มา ก็เดี๋ยวกระตุกกระตุกอะไรเนี่ย ก็มาหาคนก่อน มาดิ ใครคุมเกมกันไม่มี มาคนนี้ฮิวตัวเองไปนะ แปลว่าเขามีแทงหลังละ เฮ้ยไม่โดน หลอก เฮ้ยตายาโคตรสวยอะ มาดิทางตันไปเพื่อน ไปไหน ไปไหน <laughs> ไปไหน ไม่เดียวก็จะวนใช่ไหม มา เอาจริงๆว่าผมหาโคเด็ดนี่เกมจบนะ ถ้าเกิดผมเจอ แต่ไม่เป็นไรฮะ ก็มันๆมาก่อน เหมือนโคเด็ดพยายาม ไม่ได้จะพยายามจะปั่นไฟ เขาไปช่วยแหละ ผมว่า perk ใหม่เนี่ย โทเทมหวนนะผมว่าโคตรชอบเลย คือเกมมันเดินแบบช้ามากอะถ้าเกิดมีคนถอนโทเทมปุ๊บอะ แต่เราก็ต้องแบบ มาลุ้นว่าเซอร์เขาจะถอนโทเทมไหมอย่างเงี้ย โอ้โห ฮิวมันโคตรไวอะมันเป็นเขตของโทเทมฮอลอะ ที่แบบไวจัดอะมาขอจิ้มตรงนี้ก่อนทีนึง ล้มไม้เลยใครก็วนกันใช่ไหม เอ้าอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโดดไปโดดกลับไม่โกง เหมือนจะไม่อยากเล่นกันแล้วปะออกไหมไม่ได้ออก ขอพังกัน มา ออกไหมไม่ได้ออก <laughs> คนนี้เลยเนี่ย โอเค เหมือนคนนี้จะยังมีแทงหลังอยู่ปะ เชฟไปก่อนเนาะเราไปหาคอเด็ดดีกว่า คือคลิปก่อนหน้านี้ก็ไอ้นี่ไงเราเจอตำแหน่งเขานะไปถอนโทเทมไฟตรงนั้นเฉยเลย ไม่รู้ว่ามิคาร่าคนนี้มีลูกเองไหม โอเคก็ตามนั้นนะถ้ามีก็เกมยืดเยื้อนิดนึง โอ้โห คนที่มันไล่ถอนโทเทมอย่างเดียวเลย คือแบบอย่างน้อยก่อนตายก็แบบขอถอนโทเทมหน่อยบ้างกันเถอะ เขามาถอนโทเทมแล้วก็เนียนไหนก็ไม่รู้ โอเคตามนั้นเฮ้ยผมขี้เกียจหานะจริงๆผมอยากแขวนคนนี้ให้จบไปเลยอะ เอามาในที่สุดก็ ช่วยกันจนได้ นี่ไง เหมือนตี้ที่เขาจะใส่เนี่ยหมดเลยอะเนี่ยคนนี้พยายามเดินเนียนอยู่ ผมขอจิ้มคนนี้นะแล้วผมก็จะ ไปหาคอเด็ดผมจะยังไม่ ใช้ skill แบบว่า ไม่ใช่ดิผมจะไม่ตีธรรมดาอย่างนี้ดีกว่า มา ผมอยากหาคอเด็ดให้เจอ โอ้โหผมไม่เห็นออร่าคอเด็ด <laughs> ก็ตามนั้นอะ หาออร่าไม่เจอเฉยเลย ขึ้นบนไหม เอ๊ะขอทืบไม้ก่อน แล้วก็ขึ้นมาฝั่งนี้ เจ๊ โอเคผมไม่หานะคอเด็ดรู้สึกมันกินเวลาเกินไปละ ก็ตามนั้นเนาะเก็บ3ได้ก็ ถือว่าโอเคละคือเขาว่าเขาเด็กคนนี้เขาก็ค่อนข้างจะอีโก้มากอะ โอเคตามนั้นลุ้นหลุมมาดีกว่าหลุมเกิดไหน ปามไม่เจอ นี่โหเกิดข้างหลังผมด้วย โอเค มาเป็นเรื่องของประตูนะตอนนี้ อันแน่อันแน่มีค่อยๆย่องมาที่ประตูนะเขาเด็กคนนี้แบบสายเนียนมากอ่ะเขาแทบไม่ทิ้งรอยเลยฮะผมปล่อยเขาแห้งตายเลยไหม <laughs> เสียเวลาใช่ไหม โอเคเพื่อนโอ้โหก็จะหากันเจอ มา เกมจบกันที ถือว่าได้เล่นแล้วนะโทเทมไฟอ่ะ ก็ถือว่าเป็น perk ที่ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ใช้ง่ายมาก แต่มันก็ต้องมาลุ้นอยู่ดีว่าเขาจะถอดโทเทมไหมอ่ะ โอเค ก็สนุกมากเลย โอเคโอ้โหแต่ละคนก็ แรงก็แบบพอๆกับผมเลยเนี่ยโอเคก็ GG ผม